สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง PLP Channel FC สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ2บาททั้ง2สี สีขาวและสีทอง เนื่องจากนะครับยังมีเพื่อนๆหลายคนยังสับสนอยู่ ยังเก็บเหรียญผิดพ.ศ.หรือบางคนอาจจะไปรับข้อมูลข่าวสารจากเพจอื่น ช่องอื่นที่อาจจะเป็นกระแสหรือเป็นเพจปลอม แล้วหลอกว่าพ.ศ.นั้นพ.ศ.นี้ราคาแพง แต่วันนี้เรามารับฟังข้อมูลที่เป็นข้อมูลข่าวสารจริง สำหรับหลายๆคนนะครับ ก็จะเก็บเหรียญ2บาทเอาไว้ แต่ราคาก็ยังไม่สูงสักทีทำให้ขาดทุนนะครับ เพราะบางคนจะเก็บไว้ทำกำไร และที่สำคัญเสียเวลาในการเก็บอีกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกกันนะครับ ว่าเหรียญ2บาทปีไหนราคาสูงสุด บอกเลยนะครับ คลิปนี้จะมีแค่2ปีพ.ศ.ที่มีราคาสูงที่สุด และอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเก็บนะครับ ไปดูเหรียญแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเหรียญ2บาทสีขาว ไปดูว่าปีไหนที่มีราคาสูง และน่าเก็บสะสมที่สุด เหรียญแรกเป็นเหรียญ2บาทสีขาว ผลิตด้วยกันมีอยู่3พ.ศ. ปีแรกก็คือปีพ.ศ. 2548 ต่อมาเป็น 2549 และ 2550 ตามลำดับ สำหรับเหรียญ2บาทสีขาวจะผลิตแค่3ปีพ.ศ.ที่ผมกล่าวไปนะครับ ปีสุดท้ายจะเป็นปีพ.ศ. 2550 ผลิตเยอะกว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ ก็จะผลิตอยู่ที่ 232,105,100 เหรียญ ปีที่มีราคาสูงกว่าเพื่อนก็คือปีนี้แหละครับ ปีพ.ศ. 2550 มีจำนวนการผลิตสูงแต่เกิดปัญหานะครับในช่วงนั้นเหรียญ2บาทมีขนาดและลักษณะคล้ายกับเหรียญ1บาท แยกยากนะครับ เวลาใช้จ่ายก็จะใช้จ่ายสับสนระหว่างเหรียญ1บาทกับเหรียญ2บาท สังเกตนะครับ คนส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่เขาก็จะนำปากกาเมจิกหรือปากกาเคมีมาเขียนที่หน้าเหรียญเป็นเลข2เพื่อแยกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ2บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ทางกองกษาปณ์ก็เลยติดปัญหานี้ ผลิตเยอะก็จริง แต่ไม่ได้นำออกมาใช้หมุนเวียนมาใช้จ่ายในระบบนะครับ ออกมาเพียงบางส่วนและผลิตเก็บไว้ในกองกษาปณ์และนี่ก็เป็นจุดที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมเหรียญ2บาทสีขาวปี 2550 ผลิตเยอะกว่าพ.ศ.อื่น แต่ทำไมถึงหายากและไม่ค่อยพบเจอ แต่นะครับก็ยังมีนักสะสมบางส่วนก็ไปแลกจากกองกษาปณ์มา ก็เป็นเหรียญ UNC ที่เป็นหลอดๆ ซึ่งก็จะเก็บเป็นหลอดๆกันไว้นะครับ ปีพ.ศ. 2548 และ 2549 ผลิตน้อยกว่าปีพ.ศ. 2550 เยอะก็จริง แต่ก็มีการนำมาใช้ในระบบหมุนเวียนทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เลยยังหาง่ายอยู่สำหรับเหรียญ2บาทสีขาวปี 2548 และ 2549 ปัจจุบันก็เริ่มที่จะหายากขึ้นแล้วนะครับ ก็เนื่องจากกองกษาปณ์ก็จะมีการทยอยเก็บเหรียญรุ่นเก่าออกจากในระบบให้หมดนะครับทำให้เหรียญที่อยู่ในระบบหมุนเวียนจะหายากขึ้นทุกวัน สำหรับนักสะสมที่ไปแลกเหรียญ2บาทสีขาวปี 2550 ที่แลกเป็นหลอดๆเอาไว้ในสมัยนั้น 1 หลอดจะมี 50 เหรียญแลกมาในราคาแค่ 100 บาทต่อ 1 หลอด แต่ปัจจุบัน 1 หลอดสามารถขายได้ถึงหลักพันนะครับ ซึ่งราคาที่ตั้งขายกันสูงสุดตั้งขายกันถึงเกือบหมื่นเลยนะครับ มีราคาเพิ่มขึ้นจากวันที่แลกมาเป็นร้อยเท่า จากระยะเวลาเพียงไม่ถึง 20 ปีนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาต่อ 1 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ UNC หรือเหรียญที่ไม่ผ่านใช้หนังสือคู่มือประเมินเอาไว้ที่เหรียญละ 20 บาท แต่มีการเล่นหากันจริงๆก็จะถูกกว่าราคาตามหนังสือคู่มือเล่นหาเฉพาะกลุ่มอยู่ที่ 5-15 บาท เรามาดูอีกหนึ่งเหรียญที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับ ให้เก็บเป็นเหรียญ2บาทสีทอง หรือเหรียญ2บาทอลูมิเนียมบอนซ์อันนี้จะเป็นเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2551 จนถึงปีพ.ศ. 2560 มาดูนะครับว่าพ.ศ. ไหนที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญ2บาทสีทองปี 2557 สาเหตุที่แพงนะครับ ก็เพราะว่าจำนวนการผลิตจะน้อยกว่าพ.ศ.อื่น ซึ่งเหรียญ2บาทสีทองปีพ.ศ. 2557 ติดอยู่อันดับที่ 1 ของเหรียญตัวติดผลิตน้อย ผลิตเพียง 3,028,100 เหรียญ ซึ่ง 3 ล้านกว่าเหรียญนี้ถ้าเทียบกับพ.ศ.อื่น ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะพ.ศ.อื่นผลิตหลัก 10 ล้าน บางพ.ศ.ผลิตหลักหลายร้อยล้านนะครับ เพราะฉะนั้นปี 2557 จึงถือว่าน่าเก็บสะสมที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับกองกษาปณ์ก็เริ่มที่จะเก็บเหรียญเก่าๆในสมัยรัชกาลที่ 9 และทยอยเก็บออกในระบบให้หมดสำหรับเหรียญรุ่นเก่าที่ทยอยเก็บออกจากระบบนั้น จะไม่ได้นำกลับมาใช้อีก แต่จะนำไปหลอมละลายเป็นโลหะชำรุดนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำให้เหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 เริ่มที่จะหายาก ยิ่งพศไหนที่ผลิตน้อยแล้ว ก็จะยิ่งหายากเข้าไปอีก ราคาของเหรียญ2บาทสีทอง ปีพศ 2557 ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ หรือเหรียญ UNC ประเมินเอาไว้ที่เหรียญละ 20 บาท แต่เล่นหากันจริงๆนะครับ ปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-15 บาท ราคาของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะขายหรืออยากจะขายนะครับ ก็ต้องลองติดต่อถามหลายๆเพจหลายๆร้านดู ร้านไหนที่ให้ราคาเราสูงที่สุด เพื่อนๆก็ขายร้านนั้นนะครับ ราคาที่ผมบอกจะไม่รวมถึงราคาที่มีการตั้งขายในเว็บในเพจ ที่ตั้งขายกันราคาสูงถึงบางร้านตั้งขายถึงหลักเกือบร้อยนะครับ อันนี้เป็นราคากลางสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนมีเงินมีทอง สวัสดีครับ